เว็บพนันอันดับต้นๆของไทย ยูฟ่าเบ็ท หนึ่งหกแปด เอ็กซ์ ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจ มาพร้อมบริการ แทงบอลออนไลน์ คาสิโนออนไลน์ บาคาร่าออนไลน์ และอื่นๆอีกมากมาย แอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท ยูฟ่าเบ็ท หนึ่งหกแปดแปด เอ็กซ์ หรือกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย
กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมเฮียบอสแรมโบครับผมนี้อยู่กับเกม ROMA ครับในวันนี้ผมมีงบอยู่ สามพันสามร้อย เฮ้อก็ค่อนข้างถือว่าเยอะพอสมควรครับผมมาวันนี้เราลองมาเล่น bet ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบดีกว่าเออมาลองลองเล่นนะ มาจัดไปครับผมเทอร์โบไปครับผมกับ auto click อีกสิบรอบมาครับผม combo แรกครับผมไม่มาครับมาแค่ combo เดียวโอสวยครับห้าสิบบาทอือหือจัดไปมาครับเราโอเคครับผมโบนัสเกมเข้าครับผมเพิ่งแต่เริ่มเองมาได้ไงครับอือหือมาลุยกันนี่ว่ามาลุยกันนี่ว่าเป็นไงโอ้โหเอาอะไรดีครับผมเรามาดูดีกว่าอันนี้แหละซึบในโลครับผมไอเสือตัวนี้มันเก่งจังเลยครับผมเสียร้อยห้าสิบครับผมอืแค่โดนแค่โดนโล่ครับผมถ้าโดนดาบจะขนาดไหนอืมอันนี้แหละจัดไปสวยโดนครับปึ้งนี่แตกมาทั้งหมดพันห้าครับผมอือเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันสวนว่ะอยู่ดีๆสวนว่ะเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยอือหือโอเค สองพันสี่ครับผมไอเสือตัวนี้มันเก่งเรือร้ายอยู่ดีๆมันสวนมาได้ไงวะอุตส่าห์ได้ดาบเดียวแล้วนะอือหือมาผมว่าผมพอเลยอ่ะเอ้ยไม่พอหรอกเอาไงไม่พอหรอกมาอีกเดี๋ยวให้มัน auto click เหลืออีกสี่รอบให้มันหมดไปครับผมมาอือมีสามพันครับผมตอนนี้เหลืออยู่พันสี่ครับผมโอ้โหแบบเล่นมาแป๊บเดียวได้ได้สิงโตอ่ะน้องสิงโตมาเล่นด้วยอ่ะเออน้องสิงโตมาเล่นด้วยอ่ะอือหือมาครับผมสวยครับผมมงกุฎเข้าเมื่อกี้อือหือนึกว่าจะมี combo ที่สี่ไม่งั้นยาวครับยาวอือหือมาครับอือหือองุ่นสวยมีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีครับหมดแล้ว auto click เราก็หมดแล้วครับผม ตอนนี้เรามีเงินอยู่ ห้าพันห้าร้อย ก็ถือว่าได้มาคุ้มพอสมควรเออเราไม่อยากโลภมากไปกว่านี้ครับผมโอเคครับผมใครอยากเล่นเกมแบบนี้ครับผม add เข้าไปได้ที่ ยูฟ่าเบ็ด หนึ่งหกแปดแปด เอ็กซ์ นะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บๆ